ครับที่บ้านป๋าปานครับวันนี้ วันนี้ก็เป็น วันที่สอง วันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เช้าวันนี้ก็ <laughs> ฝนตกมาตั้งเมื่อคืนครับตีสาม ตกหนักบ้างแรงบ้างเบาบ้าง ก็เลยเช้านี้ก็เลยต้องให้อาหารหมา ผมจะฝึกหมาให้นั่งทุกตัวต่อหน้าเนี่ย แล้วก็จะให้ลูกชิ้นมันกินอ้าว หนึ่งแล้วนะเนี่ยมันฝึกวินัยมัน อ่าต้องฝึกนะหมาต้องฝึก นั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งลงสิ ทำไมนั่งอ่ะนั่งจริงๆไม่ใช่หมาเรา มันมาอยู่ด้วยก็ต้องฝึกมัน เอาไป นั่งลงไอ้ตรงนี้นั่งลง นั่ง ไม่นั่งไม่ให้กิน อันนี้มันเป็นหมาที่หมาที่อื่นมาอยู่ นั่งลงมือนั่งลง ยังไม่นั่งหืม อันนี้มามาใหม่ก็ ไม่ไม่หมาเก่ามันลูกหมา มันโต มา ฝึกให้หมามีวินัย กินต้องนั่งกินให้เรียบร้อย ทำไมต้องลุกนั่งกินไม่ได้ไงหืม อ่านี่ก็นั่งลงกินไหม เอาพอละกินวันละสิบลูกแล้วเนี่ย หกสิบบาท มีมันร้อยลูกมั้ง ลูกชิ้น หมูมั่งเนื้อมั่งแล้วแต่เขาจะมีขาย อันนี้ครับท่านสมาชิกก็เราต้องฝึกหมา ฝึกหมาให้มีระเบียบมีวินัย เห็นไหม ปั๊บกินนั่งทุกตัวต้องนั่ง นะ นี่นะ <laughs> เอาไม่มีแล้วเรื่องเอาหมาหมามาเล่าสู่กันฟังให้ดู <laughs> คลายเครียดแล้วมั้ง บางทีบ้านเราบ้านคนไทยก็ต้องมีหมาอยู่ประจำแหละครับเฝ้าบ้าน หมาเฝ้าบ้าน นะ มันก็ดีนะอย่างสี่ตัวแล้วตอนนี้ อ่ะกินเสร็จแล้วแยกย้ายกันไปได้ก็ไป อ่ะผมจะเก็บอาหารไว้มื้อต่อไป <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ก็ เวลาให้หมารับทานอะไรก็ พูดเฉพาะให้หมา รับทานให้หมากินอะไรก็ฝึกมันหน่อย เก็บเข้าตู้เย็นไว้ <laughs> เอาเช้านี้ก็เหมือนกับเรื่องขำขันสนุกสนานนะ อ่ะ ที่บ้านป้าปานนี่ก็ที่อำเภอบ้านแพงก็ฝนตกมาสองสามวันแล้ว ก็พี่น้อง ชาวบางบานอยู่กันสบายดีไหมฝนฟ้าตกกันแบบนี้หรือเปล่า อ่ะก็ ถามสารทุกข์สุขดิบกัน ส่วนป้าปานก็ โอเคแล้วก็เหมือนเดิมครับแก่ลงขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว เอา วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะท่านสมาชิก ญาติพี่น้องทั้งหลายพบกันใหม่ ในโอกาสหน้าครับ